สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Three Kingdom Hero นะ หรือสามก๊กแห่ง Bitkub นะครับ อ่า อันนี้ผมเนี่ยก็ชนะเนี่ยคือ win เนี่ยเกือบจะห้าร้อยครั้งแล้วนะ แล้วตามกติกาของเขานะ อ่า อย่างตอนแรกเนี่ยผม win หนึ่งร้อยถึงสี่สิบเก้าครั้งก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดี เอส นะ อ่า ดี เอส แต่ตอนนี้ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย ถ้ารวมวันนี้นะ ก็จะได้ประมาณน่าจะสี่ร้อยยี่สิบกว่าๆนะ ก็จะเกือบได้ ขั้นที่สามนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ดี เอส นะ ผลตอบแทนก็จะเพิ่มขึ้นสิบเท่าเลยนะ โห อาจจะ อาจจะเล่นอาตีให้วันละ ยี่สิบ ครั้งนะ ยี่สิบ ครั้งนี่ก็น่าจะประมาณสักห้าวันหกวันนะ จะได้ปรับรางวัลแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ รางวัลเพิ่มขึ้นสิบเท่านะ แต่ว่าถ้ารออีกสักหน่อยนะ อีกสักห้าร้อยครั้งนี่ก็ โอ้โห ศูนย์จุดห้า นี่ก็ใกล้ท็อปแล้วนะ ก็ดีใจอยู่นะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ว่าผมก็สายฟรีนะ สายฟรีแต่ก็มีค่าไอ้นี่นิดหน่อยนะ ก็ ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ ศูนย์จุดสอง ไม่ถึงนะ ศูนย์จุดสอง เค ยู บี ก็ประมาณเท่าไหร่วะ ศูนย์จุดสอง เค ยู บี เนี่ย อ่า เป็นค่าเสบียงตอนเช้า ศูนย์จุดสอง เค ยู บี ตอนนั้นก็ประมาณ เค ยู บี ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ ห้าสิบบาท ประมาณห้าสิบ ก็ประมาณ สิบ บาทนะ ลงทุนเกมนี้ไป สิบ บาทนะ ก็เล่นเรื่อยๆนะ ก็สนุกอยู่นะ อ่า แต่ถึงจะไม่มีฮีโร่นะ เดี๋ยวเราก็พยายามเก็บเงินเก็บทองแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเจอกันใหม่นะ อ่า ใต้คลิปก็จะมีลิงก์เข้าเกมนะ บิงสมัคร Bitkub Next นะ อ่า ช่องทางติดต่อ Bitkub แต่ฮีโร่เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าฮีโร่เขาหมดหรือยังเขาขายหมื่นตัวหมื่นตัวนะ อ่ะ ขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกสมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ใครสนใจสมัครได้นะครับมา Binance กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงนะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บต้นน้ำนะ เปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ สามแสน ยู เอส ต่อวันนะ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะ เปิดมา สี่ ปี แต่ผมใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแวดไปกู้ที่ Binance สาม เท่า ปล่อยกู้ที่ KuCoin สิบ เท่า หลายตัวปล่อย สิบ เท่า เกต ดอท ไอ โอ ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำที่มี pool ฟาร์มเงินมากมาย มีเหรียญตัวเล็กๆมากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์ เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้เปิดมาเกือบสิบปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะครับ LBank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ อ่า เปิดมา แปด ปีนะครับ ก็มีโอกาสทำเงินได้นะนะ L-Bank นะ Mobox ก็ติดใน หนึ่งในสิบ เกมสร้างรายได้นะ เคยสูงสุด สิบหก ยู เอส ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสามห้า ยู เอส นะครับ Rollcoin เกมขุดสายฟรีนะ ขุด Bitcoin ขุด Ethereum ขุด Dogecoin เล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดนะครับ อ่า หรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้ คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย